เอาไงดีกับจากึ่ม เฮ้ย จากัวครับ เอ็ก เจ สองสองศูนย์ ครับ รถคันนี้มันเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ คือผมจะบอกว่า <laughs> อันนี้ผมลองเล่นใน ห้า อี ซี ยู นะ จับครั้งแรกรู้เลยว่าอาการท้ายปัดมีครับ แต่นิดหน่อย แต่ว่าสิ่งที่ยากกว่านั้นคือ คุณจะทำยังไงให้มันไม่ดับนั่นเอง ซึ่งใครจะทำคันนี้ ห้า อี ซี ยู นะ มันจะมี มันเป็นรถถาวรอะ เข้ามาที่นี่ก่อนครับ ตรงนี้นะครับ รถถาวรมาถึงแล้ว รถจะอยู่ในมอเตอร์โชว์ถาวรตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายล่างเลย ปุ๊บนะครับ กดมาที่นี่นะครับ จากนั้นให้คุณมาดูที่ตัวอย่างนะ ก็เนี่ยครับ รถมันอยู่ที่นี่ครับ คือคุณไปเปิดตู้ไหนมาก็ตามมันจะหลุดเลทมาให้นะฮะ คุณจะได้ อี ซี ยู มันไปนะครับ มันก็จะช่วยแก้อาการดับอะไรได้แหละ แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเอาให้ดูเลยว่ามันดับมันอาการเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะรู้เอง เดี๋ยวผมเอาคลิปให้ดู เปิดคันนี้สมมุติคุณเปิด ซี แอล เค อะ คุณเปิดตู้นี้ใช่ปะ คุณเปิดตู้บนเสร็จปุ๊บ คุณมา แล้วคุณออก ไอ้คันที่ผมบอก <laughs> ไปออกคันเนี้ย เนี่ย เปิดตู้บนนะจะได้คันเนี้ย ซึ่งคุณก็ได้เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นรถที่หลุดเลทมาครับ หลุดมาหาเรานั่นเอง อ่ะ โอเค ประมาณนี้ ส่วนถ้าใครไม่นี่นะ ถ้าใครแบบขี้เกียจเปิดหามันนะ คุณก็มากดที่นี่แหละฮะ นี่ครับ เอาถึงนี่ก็ได้ เนี่ย เอาถึง ห้าห้าศูนย์ ก็ได้ครับ คุณจะได้ ห้า อี ซี ยู แต่อันนี้เขาไปเปิด เอ่อ รถคาร์ดบนมามั้งครับ เขาก็เลยได้ตัว ห้า อี ซี ยู นี้มานะครับ นี่ผู้ใหญ่ใจดีเขาให้ยืม ไอ ดี มาลองรีวิวนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ใครอยากไปทางลัดอยากได้คันนี้ ห้า อี ซี ยู เลยก็มาที่นี่นะครับ จัมโบ้ครับ ตรงนี้เลยครับ ถามจูบิโกะได้นะครับ จูบิโกะมีครับ อ่ะ ต่อมาไปดูหน้าจูนกันครับ กับรถคันนี้ ซึ่งจูนที่ชาวบ้านเขาใช้กันปกติเขาจะใช้จูนนี้นะครับ จูนที่เขาใช้ก็คือ สองสามสองสามสอง ผมมองว่าค่อนข้างที่จะเล่นยากถ้าเป็นมือใหม่นะ แต่ถ้ามีรถคันนี้อยู่แล้วศูนย์ อี ซี ยู อยากเอามาเล่นเก็บแรงลองใช้จูนแบบนี้ดูนะครับ สองสามหนึ่งสามสอง หรือไม่ก็ สองหนึ่งหนึ่งสามสอง แบบนี้นะครับ ถ้าแบบมือใหม่ๆเลยนะ สองหนึ่งหนึ่งสามสอง นี้ก็ช่วยได้ครับ แก้อาการถลาย แก้อาการสะบัดได้ แต่อาการรถดับอาจจะต้องอยู่ที่มือของเราครับ เวลาเล่นก็ช่วยงัดออกหรืออย่าดิฟหักแดงค้างนะครับ อย่า อย่ากดเลี้ยวค้างแล้วแบบหักเบรกสีแดงอะตรง ตรงหลอดดิฟอะแดงทะลุหลอดดับแน่นอน เดี๋ยว เดี๋ยวผมเอาตัวอย่างให้ดูในคลิปนี้เลยครับ ไปดูกันเลย นี่แหละครับ อาการดับที่ว่าดูนะ ถ้าคุณแบบเนี่ยเข้าผิดจังหวะ คือรถรอบตกปุ๊บดับหนัก หนักกว่าเซนโตอีกครับ เซนโตมัน มันยังอืดแล้วมันยังแบบเร่งขึ้น แต่คันนี้คืออืดปุ๊บเร่งไม่ขึ้นเลย เนี่ยครับ เห็นไหมดูนะ ถ้าแบบเข้ามาผิดวิธีแล้วมันแดงนานเกินอ่ะ รถมันจะอืดรอบตกแบบนี้ไปเลยครับ นี่เลย ก็กว่าจะเร่งขึ้นมาก็หนักหนาอยู่ แต่ถ้าเล่นได้เข้ามือแล้วมันก็จะดิฟสไลด์ได้ประมาณนี้เลยครับ รถมันก็แรงของมันอยู่นะ แต่แค่คุณต้องพึ่งนิ้วคุณอ่ะ อย่ากดดิฟให้มันหลอดทะลุอ่ะ เป็นไงล่ะ